สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Popklin ขอเสนอ photo นะคะ photo chic ๆนะคะชายทะเลนะคะชายหาดบางแสน ไปดูรูปกันค่ะว่าเป็นยังไง จะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย
ไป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 เที่ยวกันไปไปเที่ยวกันไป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 เที่ยวกันไปไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยเราจะไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดาวเฮ้ยเราอยากไปดูดาวเราจะไปกางเต็นท์เฮ้ยอยากไปดูทะเลหมอกเฮ้ยอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออกไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะ
Featuring โอเกะไดอารี่เลิฟลี่นะคะ
หรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา จะมีฝนตกไหมจะมีฝนตกไหมถ้าฝนมันตกเราจะไปที่ไหนล่ะเราจะไปดูทะเลหมอกเราจะไปดูที่ไหนล่ะไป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 เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะคิดไม่ออกก็ฝนมันตกฝนมันตกฉันจะคิดไม่ออกอยากจะไปที่ไหนนะอยากจะไปที่ไหนจะไปเที่ยวที่ไหนยังคิดไม่ออกเพราะว่าฝนมันตกฝนมันตกฉันก็เลยคิดไม่ออกเธอคิดให้ทีเราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะเราจะไปที่ไหนกันดีไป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 เที่ยวที่ไหนกันดีไปเที่ยวที่ไหนกันลองถามสิริสิรู้หรือเปล่าว่ามีที่ที่ไหนบอกให้เราจะไปเที่ยวสิริสิริบอกฝนมันตกถนนมันลื่นเธอรู้หรือเปล่าขับรถระวังนะสิริบอกฝนมันตกเธอรู้หรือเปล่าขับรถดีๆนะไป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 อยากจะไปเที่ยวอยากจะไปเดินเล่นสักทีถ่ายรูปแต่ฝนมันตกแต่ฝนมันตกแต่ยังไม่ได้ไปไหน ไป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 ไม่รู้จะไปนะไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนไปเที่ยวเลยนะไปเที่ยวเลยนะแต่ยังไม่รู้จะไปไหนดีอยากจะขับรถอยากจะไปเดินเล่นถ่ายรูปเซลฟี่กับฝนมันตกแต่ฝนมันตกแต่ยังไม่รู้จะไปไหนดีขับรถระวังนะแต่ฝนมันตกแต่ฝนมันตกถนนมันลื่นแต่ฝนมันตกขับรถระวังนะถนนมันลื่นแต่ฝนมันตกไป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 แต่ยังไม่รู้จะไปไหนแต่ยังไม่รู้จะไปไหนดีลองถามสิริสิริบอกว่าฝนมันตกถนนมันลื่นเธอรู้หรือเปล่าขับรถระวังนะแต่ฝนมันตกถนนมันลื่นแต่ยังไม่รู้จะไปไหนแต่ฝนมันตกถนนมันลื่นขับรถดีๆนะแต่ยังจะเป็นคนเธอขับรถระวังนะถนนมันลื่นแต่ฝนมันตกแต่ยังไม่รู้จะไปไหนไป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 อยากจะไปเที่ยวอยากจะไปเล่นสักทีถ่ายรูปแต่ฝนมันตกถนนไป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 เที่ยวกันไปไปเที่ยวกันไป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 เที่ยวกันไปไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยเราจะไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดาวเฮ้ยเราอยากไปดูดาวเราจะไปกางเต็นท์เฮ้ยอยากไปดูทะเลหมอกเฮ้ยอยากไปไหนนะคิดไม่ออกไปไปไปเราจะไปไหนกันดีนะไปไปไปเราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าเราจะไปไหนล่ะหรือว่าจะไปภูเขาภูเขาจะมีฝนตกไหมจะมีฝนตกไหมฝนมันตกเราจะไปที่ไหนล่ะเราจะไปดูทะเลหมอกเราจะไปดูที่ไหนล่ะ
กับเพื่อนๆของน้องโอเกะไดอารี่เลิฟลี่นะคะ ฝากไว้ด้วย
จะไปไหนจะไปไหนยังคิดไม่ออกเพราะฝนมันตกฝนมันตกจะไปคิดไม่ออกเจอฝนมันตกถนนมันลื่นเจอรู้หรือเปล่าขับรถระวังนะสิริบอกฝนมันตกเจอรู้หรือเปล่าขับรถดีๆนะไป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 อยากจะไปเที่ยวอยากจะไปเดินเล่นสักทีถ่ายรูปแต่ฝนมันตกแต่ฝนมันตกแต่ยังไม่ได้ไปไหน ไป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 ไม่รู้จะไปนะไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนไปเที่ยวเลยนะไปเที่ยวเลยนะแต่ยังไม่รู้จะไปไหนดีอยากจะขับรถอยากจะไปเดินเล่นถ่ายรูปเซลฟี่กับฝนมันตกแต่ฝนมันตกแต่ยังไม่รู้จะไปไหนดีขับรถระวังนะแต่ฝนมันตกแต่ฝนมันตกถนนมันลื่นแต่ฝนมันตกขับรถ
ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวเออเราอยากไปดูดาวเออเราจะไปกางเต็นท์เฮ้ยอยากไปดูทะเลหมอกเฮ้ยอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออกไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าแล้วเราจะไปทะเลยังไงล่ะหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวเออเราอยากไปดูดาวเออเราจะไปกางเต็นท์เฮ้ยอยากไปดูทะเลหมอกเฮ้ยอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออกไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 